สวัสดีค่ะ สวนยางค่ะ เราจะทำร้านคาเฟ่นะคะ ต้นไหนที่เราไม่ตัดนะคะ เราจะผูกเชือกไว้ เนี่ยค่ะ ต้นไม้ใหญ่ ต้นหว้าค่ะ เจ้าของรถบอกว่าให้มาย้ายแม่ธรณีให้หน่อย ตามความเชื่อนะคะ ก็เลยมาทำให้ค่ะ รถก็เตรียมพร้อม วันนี้จะเอาดินเข้าอะนะ ยางประมาณ130ค่ะ ตรงนี้เราไม่ได้เอาออกนะคะ เหลือนี้คือเราไม่ได้เอาออก ตอนนี้เราก็เอาดินลงไปก่อน แล้วก็น่าจะตัดแต่ปลายค่ะ นี่ฝั่งที่ยังไม่ได้เอาออก เราไม่ได้ทำใหญ่นะคะ ทำร้านเล็กๆ เราก็อาจจะขายของชำด้วย นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นภูเขาอะนะคะ ไปจากนี่นะคะ ประมาณสัก3กิโลค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะถมดินนะคะ น่าจะถมเยอะเหมือนกัน ถมมาข้างหน้าก่อน ถนนตรงนี้ถนนอบต.นะคะ ขึ้นไปก็เป็นสวนของเรา ฝั่งนี้ก็จะเป็นท้องนานะคะ บรรยากาศก็ น่าจะดีโอเคอยู่นะคะ <laughs> ใช้หลานต้องนับรถดินอะนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ ใช้เด็กๆ อันนี้คือไม้ที่ตัดลงอะนะคะต้นหว้านะคะ นี่ใหญ่มากเลยแต่ว่ากลวงค่ะ อันนี้โคนต้นอะนะคะ มาฝั่งนี้ดูนะคะ โอบไม่รอบเลย กลวงเสียดายมากเลย น่าจะ5เมตร 4เมตร 5เมตร กลวงหมดเลยอะนะคะ เสียดาย เนี่ยกิ่งก็ยังกลวงเลยอะนะคะเสียดายมากเลย รถแมคโคร ลากมานะคะ นี่ กลวง อันนี้ยิ่งกลวงเยอะ อันนี้น่าจะเป็นท่อนที่2ท่อนที่2 4เมตร 3เมตร 7 8 9 10 ประมาณ10เมตรนะคะ นี่กลวง อันนี้ท่อนที่4ค่ะใหญ่มากเลยอะนะคะ เสียดายมากเลย ไม่รู้ว่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง นี่ค่ะ นี่ที่เราจะถมนะคะรถเยอะค่ะ รถนี้นะคะ รถจะเยอะมากก็จะเป็นรถบรรทุก คือเขาอาจจะเลี่ยงถนนเส้นถนนหลักอะ โอเค นะคะ